สวัสดีครับ ภูมิจาก YouTube ภูมิใจนำเสนอ TikTok ภูมิคา CH สำหรับคลิปที่ 3 ของเครื่องสแกนเนอร์ OBD2 นะครับ เอาไว้เช็คไฟ Engine เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับผม เครื่องตัวนี้ผมอยากให้คนมีรถทุกคนซื้อติดไว้ทุกคนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงแล้วแค่หลักร้อยนะครับ เรา save ค่าใช้จ่ายได้มาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ารถเราไฟเช็ค Engine ขึ้นนะครับ เราสามารถรู้ได้ก่อนเบื้องต้นว่ารถเราเกิดปัญหาอะไรนะครับ เราจะได้มีแนวทางไปคุยกับช่างเบื้องต้นนะครับ ถึงจะเป็นช่างก็ต้องเช็คก่อนนะครับ เพราะว่าตัวไฟ Engine เนี่ยเขาออกแบบมาให้เชื่อมกับพอร์ต OBD2 หรือกล่อง ECU เพื่อรายงานปัญหาว่ารถเนี่ยมีความบกพร่องที่จุดไหนนะครับ ทีนี้บางครั้งนะครับในวงการเรามีทั้งคนดีและก็คนไม่ดีเนาะในหลาย ๆ ครั้งเลยละกันนะครับรถของเราเนี่ยเราเข้าไปเช็คนะครับ มีค่าตรวจเช็คแล้วแหละ 300 500 แล้วแต่ละกันนะครับผม และบางครั้งการแก้ปัญหาเนี่ยทำได้ง่ายมากๆ แต่ช่างที่ไม่ซื่อสัตย์ ช่างที่ต้องบอกก่อนว่าทำร้ายอาชีพคนในวงการนะครับ ก็มักจะบอกว่าไอ้นู่นไอ้นี่นั่นเสีย ในฐานะคนที่ไม่รู้นะครับ ช่างบอกมายังไงก็ต้องซ่อมแบบนั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะ ไม่โลกสวยนะครับผม เป็นเหตุการณ์ที่แบบเป็นปัญหากันมานานนะครับผม ผมเองก็อยากให้ทุกคนซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ติดไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยกตัวอย่างแบบชุดเริ่มต้นเลยตั้งแต่คลิปก่อนหน้าเลยนะครับ ที่ผมอยากให้ทุกท่านซื้อติดไว้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ราคาอยู่ค่าเฉลี่ยนะครับ ก็แล้วแต่จังหวะกดโค้ดละกันนะครับ ก็มีตั้งแต่100ต้นๆนะครับจนถึง 150 180 แล้วแต่ว่าของเนี่ยมาจากประเทศอะไร ถ้ารอของได้มาจากประเทศจีนก็ถูกนะครับผม สามารถเช็คโค้ดเช็ค Engine เช็ค OBD2 ได้นะครับผม อันนี้เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับทุกคนที่มีรถนะครับแต่จะเหมาะมากกว่าถ้ารถคุณมีเกณฑ์ความร้อนเรียบร้อยแล้วทำไมผมถึงพูดแบบนี้ล่ะนะครับผม รถ Eco Car รถ City Car รุ่นใหม่ๆนะครับ หลายๆคันนะ ไม่มีเกณฑ์ความร้อน จริงๆ ถามว่าแบบนี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้ แต่อยากให้อัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึง เป็นแบบ smart gauge นะครับผมอาจจะเอาแบบแฟชั่นนิดนึงทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบเรือนไมล์นะครับผมอาจจะติดตั้งตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่จะหน้าเรือนไมล์จะหน้าแดชบอร์ดจะบนคอนโซลนะครับผมเชื่อมกับพอร์ต OBD2 เหมือนกันนะครับ ข้อดีของ smart gauge พวกนี้ครับผมเขาสามารถแสดงค่าในกล่อง ECU ออกมาได้ด้วยนะครับผมก็เป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งด้วยนะครับผมราคาก็แล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับมีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันนะครับผมทีนี้อันนี้เคยออกคลิปไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วก็ได้รับการตอบรับดีมากนะครับก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับทีนี้ในเดือนสิงหาคมนะครับ หลายๆสายที่โทรมาถามผมนะครับว่าเขาเลือกไม่ถูก คืออยากจะเน้นใช้งาน แต่ว่าไม่ได้อยากได้แฟชั่น อยากได้แบบสมเหตุสมผลด้านราคาละกันนะครับ ผมเชียร์ตัวไหนผมเชียร์แบบนี้นะครับผมแบบนี้แบบเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะกลมกลืนในส่วนของคอนโซลหน้ารถนะครับไม่ได้ดูโดดเด่น ไม่ได้ดูฉูดฉาดเกินไป แต่หลักการคือเหมือนกันหมดนะครับขึ้นชื่อว่า Smart Gauge นะครับก็คือสามารถเช็คโค้ดได้ แสดงผลได้นะครับผมแสดงผลอุณหภูมิหม้อน้ำแสดงผลค่าต่างๆ ที่เขาสามารถอ่านค่าในกล่อง ECU ได้นะครับ OBD2 เนี่ยเข้าใจว่าตั้งแต่ปี 2000 เนี่ยน่าจะครอบคลุมเกือบทุกรุ่นแล้วนะครับผมหลักการไม่ได้มีเลยก็คือเสียบเข้าพอร์ต OBD2 รถหลังปี 2000 มาเนี่ยครับมีเกือบทุกคันนะครับผม อันนี้หน้าตากล่องก็จะประมาณนี้แล้วกันน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอันนี้พอดีไม่ได้สปอนเซอร์นะครับอันนี้ซื้อเองนะครับผม คือเขาจะเขียนไว้เลยเป็น heads up display นะครับคือเป็นการแสดงผลขึ้นมาที่หน้าจอนะครับผม ติดตั้งเองได้ไม่ยากนะครับติดตั้งเองได้ไม่ยากนะครับในกล่องก็จะมาแบบนี้เลยนะครับผม นะครับราคาก็มีค่าเฉลี่ยตั้งแต่ 300 400 500 600นะครับแล้วแต่เลยนะครับถ้าเอาพรีเมียมหน่อยเป็นเมนูภาษาไทยก็อยู่ประมาณสัก 600-700นะครับเดี๋ยวจะปักตะกร้ามาให้ด้วยนะครับเผื่อใครขี้เกียจหานะครับอุดหนุนผมก็ได้นะครับผมก็จะพยายามหาร้านที่สมเหตุสมผลไม่ถูกเกินไปไม่แพงเกินไปนะครับแล้วก็สามารถใช้โค้ดลดราคาได้ในของแอปส้มแล้วกันนะครับผมก็อยากจะให้ซื้อเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเห็นคนโทรมาหาผมหลายท่านเลยนะครับบอกว่าเลือกไม่ถูกไม่รู้จะเลือกแบบไหนดีคือมันเยอะมากพอ search เข้าไปนะครับโอเคผมก็เลยสรุปณเดือนสิงหาคมให้เลยว่าซื้อแบบนี้เพียงพอนะครับคุ้มกับเงินที่จ่ายไปนะครับ ว่ากันที่หลักร้อยเพราะแบบนี้บางทีเนี่ยเป็นหลักพันบางยี่ห้อก็ 2,000 กว่านะครับผมจนไปถึง 3,000 4,000 ก็มีนะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นสายแบบไม่ได้จริงจังมาก อยากจะได้แบบพกพาด้วยนะครับส่วนตัวผมใช้ตัวนี้อยู่ของ ECU Shop iScanner นะครับแต่นี่ตกรุ่นแล้วนะจริงๆน่าจะมีรุ่นใหม่มาแล้วนะครับที่ซื้อแบบนี้คือพกพาง่ายนะครับบางทีผมขึ้นเครื่องขึ้นอะไรก็คือไม่อยากพกชิ้นใหญ่มากนะครับผมไม่อยากพกชิ้นใหญ่มากสามารถแสดงผลได้เหมือนกันนะครับหลักการของ OBD ก็คืออ่านค่าจากกล่อง ECU นะครับส่วนว่าถ้าเป็น Smart Gauge แน่นอนแหละเขาเอาค่าจากกล่อง ECU เนี่ยมาแสดงผลที่หน้าจอนะครับเหมาะสำหรับคนที่รถเนี่ยไม่มีเกจความร้อนซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากผมไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมผู้ผลิตเขาตัดออกนะครับอันนี้งงเหมือนกันจริงๆเดี๋ยวผมจะสาธิตจาก vios Gen 2 นะครับหรือโฉมเห็บหมานี่โฉมนี้นะว่ากรณีรถไฟ engine ขึ้นนะครับที่ผมจะดึงปลั๊ก Air 4 ออกนะครับผม แล้วขั้นตอนคือเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเราจะทำให้รถเนี่ยไฟ engine ขึ้นก่อนนะครับผมสำหรับคันนี้เราสตาร์ทรถให้ไฟเช็คขึ้นแล้วนี่ไฟ engine คืออยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ vios นะครับเขาไม่มีเกจความร้อนเนี่ยสังเกตดูเห็นไหมฮะไม่มีเกจความร้อนแล้วนะครับจะมีแค่บอกว่า cool กับ high นะครับผมก็คือว่าเครื่องร้อนแล้วนะครับถึงเพิ่งมาแจ้งนะครับหลายๆท่านตกใจนะครับผมหรือบางท่านไม่รู้เรื่องเลยนะครับก็ถึงบอกว่าอยากจะให้มีทั้งแบบ Smart Gauge สำหรับรถที่ไม่มีในส่วนของเกจความร้อนนะครับแล้วก็รถที่มีเกจความร้อนก็อยากให้มีเครื่องสแกนเนอร์ OBD อยู่วิธีการก็ไม่มีอะไรมากนะครับอันดับแรกเราก็ดับเครื่องก่อนนะครับผมจากนั้น on เป็นไฟ AC ไว้นะครับไฟ AC คืออะไรก็คือระบบไฟฟ้าทำงานแต่รถไม่ได้สตาร์ทนะครับผมจากนั้นมองหาพอร์ต OBD ปกติแล้วเกือบทุกรุ่นนะครับ จะมีลักษณะปลั๊กแบบนี้นะครับอยู่ที่ใต้คอนโซลฝั่งคนขับทั้งหมดนะครับแค่ว่า อาจจะอยู่ตรงกลาง อาจจะอยู่มุมนั้นนะครับหรืออาจจะอยู่มุมนี้คือแล้วแต่นะครับแต่ละค่าย ถ้าไม่มั่นใจ search ผ่าน Google ได้เลย OBD location for Toyota Vios for Honda อะไรก็ว่าไปนะครับผมเราก็ เสียบสายเลยนะครับผมนี่เราก็เอามาเสียบปุ๊บ อ่ะเสียบเลยนะครับแบบนี้ จากนั้น หลักการไม่มีอะไรนะครับ เครื่องรุ่นประมาณนี้เขาจะโหลดค่อนข้างไวนะครับผมเราก็รอเขาโหลดทำการตรวจเช็คนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเขาจะบอกว่า code found 2โค้ดนี่เราก็กด enter ต่อไปนะครับผมวิธีการใช้งานแต่รุ่นก็จะคล้ายๆกันนะครับผมเราก็กด read code ก่อนนะครับ ปกติแล้วถ้าปัญหาขึ้นนะครับเขาจะขึ้นเป็นรหัส P นำหน้านะครับ อย่างอันนี้ขึ้น P 0102คันนี้เขาก็จะมีเขียนบอกไว้ด้วย Mass or Volume Air Flow A Circuit Low นะครับผมซึ่งบางคนไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ผมจะแชร์ให้ สมมติว่าเขาขึ้นมาเป็นโค้ด P 0102แบบนี้นะครับผมเราเข้า Google เลยนะครับผมเราเข้า Google เลย พิมพ์หาเลยนะครับผมนี่ P 0102นะครับแต่อยากให้เพิ่มไปนิดนึงนะครับอาทิเช่น สมมติว่าคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับเราก็พิมพ์ต่อไปเลย Toyota Vios นะครับมันจะเป็น global ที่หลาย ๆ ค่ายทำคล้าย ๆ กันหมดนะครับ ถ้าเป็นHonda ก็พิมพ์ต่อหลังเลย Honda รุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วรอเขาจะขึ้นรูปมาเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวนี้ ข้อดีของ Google เนี่ยเขามี AI บอกด้วยนะครับเขาก็จะ แจ้งเราเลยว่าเกี่ยวกับตัววัดปริมาณอากาศเข้า map นะประมาณนี้นะครับ ทีนี้บางคนก็ยังไม่รู้อีกนะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนมันเป็นยังไง คลิกเข้ามาที่รูปภาพนะครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไปไกล เราจะเห็นรูปเลยเห็นไหมนี่ว่าเป็นตัวไหนเราก็มาเดินหาหน้าห้องเครื่องนะครับว่าเอ๊ะปัญหาเนี่ยมันเกิดอยู่ที่อะไรกันแน่นะครับผมสมมติว่าหน้าตาของเขาเป็นแบบนี้เราก็มาหานี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเราจะได้คุยกับช่างถูกหรือบางทีเนี่ยถ้าเราพอมีพื้นฐานมีทักษะบ้างนะครับ เราก็อาจจะซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับ หรืออาจจะตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนว่า สายไฟขาดไหมนะครับผมบางทีปัญหาหนูกัดก็เป็นปัญหานะครับ อย่างที่ผมบอกบางทีเนี่ยสายไฟขาดแค่เส้นเดียวนะครับ แต่ช่างวิเคราะห์ว่าจะต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์พวกนี้บางทีก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยอยากจะให้มีในส่วนของเครื่อง OBD ตัวนี้ติดไว้ และแน่นอนนะครับ เครื่องสแกนเนอร์หรือ Smart Gauge ทุกรุ่นต้องใช้คำว่าทุกรุ่นนะ ถ้าสามารถอ่านได้ก็สามารถลบได้นะครับผมวิธีการใช้งานก็แตกต่างกันละกันนะครับ อย่างคันนี้เขาจะมีเมนูถัดมาว่า S code นะครับหรือลบโค้ดเราก็เลื่อนลงมาเราก็ลบได้เลยนะครับผมอันนี้คือเป็นลบหลังจากแก้ปัญหาเสร็จหรือจะลบลองลบดูก่อนก็ได้นะครับ เพราะบางทีเคยเกิดเหตุการณ์เหมือนกันว่า ตัวรถนะครับมีdefect ชั่วคราวนะครับ แค่ลบโค้ดก็หายอาทิเช่น ระบบ EGR อะไรแบบนี้ของแบรนด์ Isuzu อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็สตาร์ท อ่ะนี่เรียบร้อยไฟ check engine หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ หายเรียบร้อยแล้วไม่มีไฟ engine โชว์แล้วนะครับผมก็อันนี้เป็นแบบเช็คโค้ดละกัน แต่ว่าถ้าคันไหนไม่มีในส่วนของเกจความร้อนนะครับอ่ะผมเองอ่ะอยากจะให้ซื้อแบบ smart gauge เอาไว้นะครับ เพราะว่า มันเป็นจุดสำคัญเลยนะครับผมหลักการของ Smart Gauge ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็สามารถตรวจสอบโค้ดได้ สามารถลบโค้ดได้นะครับอ่านที่รายละเอียดก่อนซื้อทุกครั้งนะครับผมค่อนข้างมั่นใจว่ารถมากกว่าปี 2000 เป็นต้นมาเนี่ย รองรับเกือบทุกรุ่นแล้วนะครับผมODO Digital Meter อย่างอันนี้นะครับผมเขาก็จะแสดงค่าในส่วนของ ความเร็วเกจความร้อนนะครับ แล้วก็ปริมาณของแบตเตอรี่นะครับผมไม่แน่ใจเห็นไหมนะครับผม ก็มั่นใจว่า ฟังก์ชันหลาย ๆ ฟังก์ชันนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับผม เห็นไหมเอ่ยนะกล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะอย่างอันนี้ผมจะปรับแค่ในส่วนของแบตเตอรี่ หรืออาจจะปรับแค่แรงดันน้ำมันรอบเครื่องก็ได้นะครับ ความเร็ว คือเขาอ่านค่าจากกล่อง ECU ประมาณนั้นนะฮะนี่นะฮะหรือจะปรับแบบนี้ก็ได้นี่นะครับ อากาศเข้าอุณหภูมิน้ำนะครับประมาณนี้นะฮะคือมันอ่านค่าได้หมดนี่เป็นแบบนี้ก็ได้นะ brake test โอ้มี brake test ด้วยเหรอโอ้นะฮะนี่ หรือถ้าแบบละเอียดหน่อยก็ได้นี่เห็นไหมนะครับแต่ประเด็นสำคัญอ่ะคือ อุณหภูมิหม้อน้ำอ่ะที่ผมอ่ะอยากจะให้โฟกัสนะครับ เพราะไอ้ตัวเนี้ยถ้าความบางทีเนี่ยความร้อนเริ่มขึ้นเกิน100องศาเนี่ยผมอยากให้เจ้าของรถจอดแล้วนะครับหรือว่าแอร์เริ่มไม่เย็นอ่ะเพราะว่าแอร์ตัดเนี่ยบางคนไม่รู้ไงบางคนก็ขับจนดับไปเลยนะครับเสียหลักร้อยดีกว่าเสียหลักหมื่นละกันนะครับผมก็ณเดือนสิงหาคมแนะนำตัวนี้ละกันมันค่อนข้างจะกลืนติดตั้งง่ายนะครับแล้วก็ ราคาไม่แพงสมเหตุสมผลละกันแล้วก็ฝากวันนี้ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับใครสนใจสินค้าก็ถ้าดูผ่านมือถือนะครับสามารถคลิกที่ตะกร้าด้านซ้ายล่างได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าดูผ่านทีวีนะครับสามารถคลิกที่ผลิตภัณฑ์ด้านขวาได้นะครับบริเวณหน้าจอทีวีนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ